ำอ่ะ
อ่ะเอาเลยเอาเลยเนี่ย ยังไงก็
ให้เขาแนะนำเหรอ
เออเอาไงก็ได้เอา
ไอตัวเนี้ยนะ
เออ
มันชื่อว่า
แมตตี้
ลองบูทเออแมตตี้
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันวาร์ปลงน้ำเดี๋ยววาร์ปแล้วอยู่ในน้ำ
ไอไอนี่ ห้ามห้ามไปอยู่ในน้ำใช่ไหม ถ้าน้ำถ้าน้ำเขียวเนี่ยเนี่ยน้ำเขียวอยู่ข้างในชื่อแล้ว อ๋อ โอ้ยเมกะทอน
ต้อง
ห้ามห้ามไปอยู่ในน้ำใช่ไหม
อืม
ถ้าน้ำถ้าน้ำเขียวเนี่ยเนี่ยน้ำเขียวอยู่ข้างในชื่อแล้ว อ๋อ โอ้ยเมกะทอน
ต้อง จะพังจะจะจะตายจะตาย
เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อโอ้โห
อื มแล้วแล้วคืออะไรวะตอนแรกก็เดินมาดีๆว่าเจอแบบเดินเดินลงประตูไง แล้วแล้วคือไงวะวาร์ปปุ๊บเด้งลงน้ำแล้วยิงเลเซอร์อยู่อืม
เออ โอ้แล้วมันมีปืนอ่ะปืนนี่หลบยากมาก
อุ้ยโหแรงแรงแรงซียูเกนจะปืนเลยครับผมในทีนี้โอ้ยืมมุกเข้ามาอีกครับ อ้อย ชุบยังไงดีอ่ะอ๋อหลบเสาแป๊บ <laughs> ใช้เสาช่วย
เออเดี๋ยวบวกกัน
อืม
อยู่ไหนละนี่ขึ้นหน่อย อืม ขึ้นบน เฮ้ยมันเซเซเนาะ
มันอ่อนแรงอะขามันไม่ค่อยดี ตัวนี้ประสบอุบัติเหตุทางขามาก่อนตายนะฮะเพราะฉะนั้นทำให้แบบ
โอ้
เวลาบอสตัวนี้มันใช้ skill นี่มันก็ล้มไปด้วยแล้วพื้นเขียวนิดหน่อยโอเคแล้วก็หายไป
คล้ายๆกับ ไอตัวกัปตันฮุกอะ เฮ้ยโห
เฮ้ยไม่ไม่หน่อยแล้วเขียวไม่หน่อยแล้วโอ้โห
เฮ้ยมันมีอะไรเนี่ย
อุ้ยแหละ
ไฟปะเนี่ย
<laughs> โดนน้ำเขียวเข้าไปดิอื
โอ้ยโห
อ
เขียว
มันมันใช้สารละลายอะไรเนี่ยสาร
พี่โจ๊กหลบปืนกันอ๋ออ๋อ
เอือ
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อ ปืนแม่งจะยิงขนาดนั้นนะ เดี๋ยวนะ
โอ้
มันอยู่ไหนแล้วอะอ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ มันนอนอยู่มันนอนอยู่ลุกแล้วมันลุกแล้วมันยิงปืนแล้ว
เออเจอเออเจอ
ยิงปืนปืนเอ้ยสี่
เจอ
ห้าหกนัด
อะไรเหรอ
เจ็ดอืมมันยิงเจ็ดนัดโอเคเราจะจำไว้มันจะยิงเจ็ดนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน
โอเคทันทันทันหลบเลยหลบเลย โอ้ย กะว่าจะไม่โอ้ยกะว่าจะไม่ใช้อันตินะ โอ้ยแล้วไปนั่งหน้าวันนี้
อุ้ยโดนร่วงว่ะเอ้ยถ้าโดนอันนั้น ถ้าโดนนั้นทำไมเป็นอย่างนี้อ้าม
มันจะติดสถานะกลายเป็นนั่งซึมเศร้าไป
ซึมเหรอ
โอเคครั้งนี้เราจะยอมใช้ไว้ก่อนก็ได้อะ เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะฮะ
ชอบ อ่านดูสิ มัน
ปัญหาของไอ้ตัวนี้คือพื้นที่นี่แหละพื้นที่เรายืนไม่ไม่มี เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ยพื้นที่ให้ยืนเนี่ย แล้วแล้วแล้ว
เนี่ย
แล้วแบบ
<laughs> ลงไปเนาะ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยบอสบอสทำท่าอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเต็มบัลเล่
โอ้เอาวิทโอ้จะว่ากะจะยิงเลเซอร์นะ
ว้าว
บอสจะกระเดี๋ยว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 ขาติด
บอสติดลม
ตายตายอืม
เลือดกระจาย
หืม บอสมันตายทีเดียวเราตายกี่ทีเนี่ย กระเด็นแล้วกระเด็นอีก
ตัวนี้มันยากอ่ะ ต้องมีตัวพวกตัวยิงไงต้องมีคอร์ดกันหรือไม่ก็ ธนูมา
อืม
เป็น power in charge store
เราฮิวก่อนไหม ได้ฮิวลิงโคโรนา
เลโบโลนา
ทำไมเจอเทรลมามาฉาอีกครั้งเดียวเอง แป๊บนึงนะ อ้าว
นี่ไงเจอ
เจอมาฉะ
เจอมัจฉาเจอปลาเหรอ